สวัสดีครับ วันนี้เจมส์นะครับผม วันนี้จะมารีวิวการ มาขนส่งนะครับ <laughs> ผมเอานินจา สี่ร้อย มา ต่อทะเบียนนะครับ อันนี้เป็นต่อทะเบียนครั้งแรกนะครับ เพราะว่า ผม ขาดต่อไม่ไม่เชิงว่าขาดต่อครับแค่เพียงว่ามาต่อค่อนข้างจะช้าไปนิดนึงนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าการต่อทะเบียนของนินจา สี่ร้อย เนี่ย มันยุ่งยากไหมนะครับผมขั้นแรกเลยนะครับ เพื่อนๆเอาสำเนาทะเบียนนะครับ มาที่ขนส่งแล้วก็ ขั้นแรกเลยเขาจะให้เรามาทำเรื่องพรบก่อนนะครับผมก็คือพรบเนี้ยผมก็ได้มาแล้วนะครับผมอันนี้พรบนะครับผม ให้ดูก่อน นี่ครับพรบ อันนี้ผมใช้เงินอยู่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะครับเรียบร้อยก็คือแค่ยื่น สำเนาทะเบียนให้เจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม อยู่ห้องนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเขาก็จัดการให้นะครับผม ส่วนเรื่องการต่อทะเบียนนะครับต่อทะเบียนเราก็จะมาที่จุดนี้ครับผม เราแค่เอารถมาต่อคิวนะครับแล้วก็ ยื่นเอกสารก็คือจะมี ตัว หางพรบนะครับหางพรบแล้วก็ ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เอาสำเนาทะเบียนมาเผื่อก็ใช้ตัวนี้แทนนะครับ เนี่ยครับผมแต่อันนี้คือผมใช้ต่อไปแล้ว นะครับ อันนี้คือของใหม่แล้วปีหกสี่แล้วนะครับผมปีหกสี่แล้ว นะครับผม เราก็มาอยู่ ช่องต่อทะเบียนนะครับ ค่าใช้จ่ายจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยกับแปดบาทนะครับรวมภาษีนะครับ ก็คือเบ็ดเสร็จแล้ว นินจา สี่ร้อย คันนี้ ใช้เงินอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบแปดบาทนะครับผม ในการต่อภาษีนะครับต่อภาษีประจำปีนะครับพร้อมพรบนะ นะครับส่วนเพื่อนๆใครที่อยากจะทำเรื่องประกันอันนี้ก็เดี๋ยวต้อง ติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็รีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม